ผมจะมารีวิวฉลามตัวใหม่ ไม่ใช่สั่งตัวนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ผมไม่มีเงินซื้อ ใช่ครับ ผมไม่มีเงินซื้อ ไอฉลามตัวนี้ผมรีวิวไปแล้ว แต่อันนี้มันร่าง EVO นี่ตัวนี้นะครับ ที่ผมเอามารีวิว ไม่จำเป็นต้องเติมนะครับไอตัวเนี้ย ก็แค่เนี่ยนะไอตัว EVO มาอีกอะ ไอตัวนี้ EVO 100,000 มันจะเท่ไหม อยากรู้ ใครที่ EVO แล้ว ได้ตัวระดับ EVO อย่าลืมบอกด้วยนะครับ ผม EVO แค่ตัวเดียวเอง ผมจะมารีวิวเจ้าฉลาม ซึ่งผมก็ถามว่าซื้อมานานยังมานานแล้ว แต่ผมยังไม่ได้รีวิวให้ท่านผู้ชมนั้นได้ รับชมว่าความสามารถของมันนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ไม่จำเป็นต้องใช้โปรนะ ก็แค่ดูโฆษณาใช้ความอดทนนานพอสมควร คือง่ายมาก ทำไมถึงผมปิดเสียง กลัวติดลิขสิทธิ์ ตัวนี้โกงไหม อย่าหาว่ามันนั้น ขึ้นไม่ได้ มันขึ้นได้ สบายมาก ไว้ใจมัน และสิ่งที่มันพีคไปกว่านี้คือความสามารถ เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมมัน เดี๋ยว ใช่ไหมเถอะ ไม่น่าจะคุ้นมั้ง ส่วนใหญ่คนเขาจะไม่ค่อยมีนะไอตัวเนี้ยนะเท่าที่ผมไปดูมาแล้วเนี่ย ผมได้มาเพราะมันเป็นหน้าลดราคาของมัน <laughs> ทำไมหน้าตามันเหมือน เอ้ย เอออะเออบั๊กก่อน น่าจะเป็นบั๊กนะครับ เพราะว่านานๆทีผมจะเจอ เดี๋ยว จะเรียกว่านานๆทีได้ไหม หรือว่าเจอบ่อยมาก เพราะว่าเจอบ่อยมาก เพราะว่าเจอแบบนี้ผมเกลียดผมต้องเวิ่งเลย คือมันเป็นอีก แบบหนึ่งที่ผมงงมากว่าทำไมถึงมันเป็นอย่างนั้น ปุ้มปุ้ม ปุ้มเฮ้ย กิน ไอตัวนี้อย่างโกงกินระเบิดได้ ไม่แปลกครับ มันคือไอตัวที่อัปเดตมานาน1 เดือนได้แล้ว ไม่ก็หนึ่งเดือนได้แล้วครับ หลายเดือนแล้ว ผมเห็นว่า ไม่ค่อยจะมีนะ ไม่น่าจะใช้อะ <coughs> ไม่จำเป็นต้องใช้โปรนะครับ ถึงแม้แต่ก่อนผมก็จะใช้โปรไอเกมปลาฉลามตัวนี้ก็จริง เพราะว่าอยากลองทดสอบไอ้เจ้าสกินนี่ ผมอยากลองทดสอบเฉยๆว่ามันดียังไงสุดท้ายก็คือดีโคตร อย่าใช้โปรครับ คือ ถ้าเราใช้โปรคือเราเห็นแล้วตัวอย่างแล้วใช่ไหมคือความรู้สึกของเราคือตื่นเต้น พอมาตอนที่เราไม่ใช้โปรและเราได้ตัวนั้นเราก็จะรู้สึกเบื่อเหมือนตอนนี้ใช่ มันก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้น หายว่าไปกับตาไม่แปลกนะครับว่าทำไมเพชรเหลือหนึ่งเอาไปซื้อไอตัวนี้หมดเนี่ยไอตัวที่ผมมารีวิวให้ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นกับตา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเปิดเสียง เดี๋ยว อุ้ย ค้างเลย ผมพยายามจะ เบาเสียง เงินสปอย บ๊ายบาย เฮ้ย เออใช่ครับผมลืมไปว่าความสามารถของมันแสนจะโกงคือไอ้นี่เลย What hell well well ช่างโกงเหลือเกิน คือเมื่อ จะเรียก ไอตัวนี้คือข้อไอสิ่งที่ผมงงคือทำไมเมื่อเวลาที่ผมนั้นกดพยายามให้มันไปอย่างรวดเร็วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เอ้า เนี่ย มันควันคือผมรำคาญมากๆเมื่อ ไหร่มันจะไปเร็วๆแบบ อันนี้คือท่าพุ่งนะครับตะกี้คือท่าพุ่งเอ้ย เออใช่ครับถ้าเลือดใกล้หมดมันก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาอย่างกับเป็นการเตือนภัย ว่ามันนั้นกำลังจะตาย ผมชอบสกิลอันที่ มันปล่อยลำแสงจาก อะไรสักอย่างนี่แหละคือมันสามารถฟัน ขาดเป็นสองชิ้นนะไม่เชื่อดู เดี๋ยวเราจะไปอีกแมปเลย ที่จริงมันไม่มีผมอยากให้มีอัปเดตหน้าฮาโลวีนอะ อุ้ย พุ่งชน ท่านผู้ชมต้องกดนานๆนะอย่ากด บึ๊บบึ๊บบึ๊บนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้ ผมแนะนำอย่าใช้ปูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวความรู้สึกเบื่อจะมาหาตัวคุณ ปั่นอย่างด้วยความรวดเร็ว ค้างแบบไร้สาเหตุ เดี๋ยวดูจับเวลาด้วย เดี๋ยว1 นาทีเราก็จะ กลับไปอยู่ในแมตช์เดิมเหมือนเดิม อุ้ย นี่นะครับโอ้เดี๋ยวทำไม ผมว่ามัน เหมือน ก็อดซิลล่านะ มันเหมือนไอตัวก็อดซิลล่าอะไรนั่นที่มันโหดกว่าไอ้ก็อดซิลล่าที่มันปล่อยลำแสงจากหลังได้ผมจำชื่อไม่ได้อะ คือ หน้าตา อันเดียวกันเลยหน้าตาอันเดียวกันเลย และลำแสงผมว่ามันเหมือนกันมาก คนน่าจะโหดกว่าไอ้ก็อดซิลล่านั่นไอ้ตัวเนี้ยนะ ยังเลเวล1อยู่เลย ไม่เป็นไรงั้นเราจะเป็นระเบิดขาเกาะ อุ้ยฉลามคงดี ไม่ใช่ไอตัวคอสเพย์ฉลาม พูดผิด งำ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  งำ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 โว้โว้โว้ทำไมเลือดเร็วว้าว เลือดลดเร็วมาก โอ้ ผมงงมาก <laughs> ไม่เป็นไร เลือดลดแล้วไง เลือดลดไม่ใช่ปัญหาของไอ้ตัวนี้ ไม่แต่มันก็เป็นปัญหาของทุกตัว ใช่ไหมเนี่ยถ้าจะ อ้าวเฮ้ยคุยกับตัวเองซะงั้น งำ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  โว้ โอ้โอ้ติดไฟไม่หายเลยเดี๋ยวอยู่ในน้ำยังติดไฟอีกเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยติดน้ำเอ้ยอ๋อหมดเวลาแล้ว เราจะไปต่อในลุย พวกเดียวกันซะด้วย ลืมไปว่ามาผิดทาง ข้าพูดนี้กำลังจะตายไม่มีวัน skill ได้ใช้คือโคตรโกงโกงกว่าไอตัวอื่นเลยครับ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยของดี งำงำงำอย่าพึ่ง เฮ้ยเหมือนก็อดซิลล่าจริงๆนะไอตัวก็อดซิลล่าที่มันปล่อยลำแสง คือเหมือนไหมครับท่านผู้ชมถ้าไม่ เหมือนหรือไม่เหมือนอย่าลืมผม เม้นใต้คลิปด้วย ว่าตะกี้เหมือนผมเจอไอ้บั๊กประเภทนั้นอีกอะเดี๋ยวผมจะไปสอย อย่าไป ไม่โดน หยุดเจ้าบั๊กหยุดหยุด ไอตัวก่อกวนอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ งำงำงำ ผมว่าตัวผมจะลองเอาไอ้ตัวนี้ไปสู้กับ ไอ้ปู เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมนั้นไปหาถึงไอ้ตัวปู ผมว่าไม่จำเป็นต้องตัดเถอะ ผมไปเลย I am the Flash โอ้ยิ่งกว่า The Flash ผมว่าเราต้องพก skill ติดตัวไปด้วยนะเนี่ย ถึงจะโกงสามารถสู้ไอ้ปูได้นี่ยิ่งดีเลย อุ้ยมานี่ I am the Flash ไม่ผมไม่ค่อยมีนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันสู้ยากเนี่ยตัวปลาฉลามที่เฮ้ย ขอตรวจก่อน เฮ้ยกี่ไมเนี่ยเอ้ยผมมาถูกทางไหมเนี่ย น่าจะถูกนะเพราะว่าประตูของไอ้ปูยักษ์มันอยู่ฝั่งนี้เนี่ยไอ้ทางนี้ผม โอ้ อุ้ย โอ้ ผมว่าเท่ดีนะตัวเนี้ยน่ะโกงกว่าตัวอื่นเอ้ย เราจะไปพยายามแบบไปแบบรวดเร็วให้ทัน เอ้ามาผิดทาง ประตูปูอยู่ไหนโอเคผมว่าผมเลย 100% เลยครับ ผม เอ้ยผมว่าผมติด ไม่อย่าเพิ่งตายฉันเพิ่ง จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นกับตา ไม่โอ้เพราะว่าเลือดเล็บ ไม่ใช่เล็บแต่เร็วมากเลือดลดเร็วมากโอ้ โอ้โหโอ้โอ้เราต้องรีบกินงอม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 เร็ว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 เลือดเออแล้วได้ไปหน้า อะไรสักอย่าง เข้าไปเลยมาแล้วราชาปูอยู่ไหน ก็จะเอาไอ้ตัวนี้มาเทียบกับไอ้ราชาปูนั่นหน่อยว่ามันต่างโอ้มันก็ไม่ได้โอ้โหใหญ่กว่าไอ้ราชาปูอีก ขอกินลูกของคุณหน่อยเพราะว่าผมจะตาย Hell no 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 ก็แค่มากิน แล้วก็ไปต่อ ฮัลโหลอยู่ไหนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโว้โว้โว้ กินเพิ่มพลัง เราจะไปแบบรวดเร็วไปกิน เสร็จข้าผู้นี้ ก็กำลังจะตาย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  กำลังจะตาย เดด กูบอกว่าตายตายคาหน้าไม่เกรงใจเลย โอ้ลืม โอ้ ผมหาวิธีสู้กับไอ้ปูตัวนี้ผมหาวิธีเดี๋ยวผมจะข้ามเลยไม่เดี๋ยวติดเลยโอเคผมว่าตัดมาเลย มาดูกันนะครับนี่ถ้าเรานั้นชมโฆษณาเราคือดีมากนะครับผมแนะนำให้ชมโฆษณาไอ้นี่เกี่ยวอะไร ให้แนะนำว่าให้ชม โฆษณานะครับ คือข้อดีอยู่ตรงนี้แหละครับ ใช่ผมลืมล็อก อิน นี่ไม่ต้อง โฆษณาแล้ว เพื่อความไว ผมจะเก็บเงินไว้ซื้อตัวนี้โดยเฉพาะ แก ที่จริงผมก็เคยได้มาแล้วไอตอนนั้น ตัวนี้ผมไม่เคยได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ ไม่เคยได้ไอ้นี่ก็ไม่เคยได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้เคยได้เหมือนกัน ไอ้นี่เคยได้ แต่ก่อนมันไม่ใช่เกมปลาฉลามอย่างนี้นะครับ นี่ตอนเด็กผมเล่นแล้วเกมปลาฉลามมันเป็น 2D อ่ะ ถ้ามันเบอร์ คือมันยังไม่ทันสมัยพอไอ้นี่คือปัจจุบันเวอร์ชันปัจจุบันเลยนะครับ คือถามว่าผมเล่นทันไหมเล่นทันคือมันก็คล้ายๆกับปัจจุบันนะครับแต่มันจะไม่มีไอ้พวกเนี้ยเนี่ยมันจะไม่มีไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยมันจะมีแค่ไอ้ฉลาม ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเล็กๆภาพเบลอๆพอไปเล่นกินนู่นนี่นั่นก็จะขยายตัวใหญ่แค่นั้นแหละครับ <coughs> ไม่มีอะไรมาก คือมันคือยุค ว้าว900เพชรเพื่อซื้อ ว้าว ไอ้นี่ผมจำชื่อได้อเบชา ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ สักครู่
LUMINITE.
ฮะ
Light.
ลองเป็นภาษาไทยดูดิ ไทย
เบา LUMINITE.
ลูมินีเต นั่นแหละครับตามนั้นเลยลูมินีเต ลูมินีเต ลูมินีเต มันวัดผมไม่เคยได้ยินชื่อ ลูมินีเต เบาถ้าแปลเป็นไทย ภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยก็เบา ว่ายังไง แต่ตัวมันไม่ได้เบาเลยนะความสามารถมันเนี่ย ลูมินีเตนะครับชื่อลูมินีเตตัวเนี้ย โอ้ใครๆเขาก็รู้ไอ้ตัวเนี้ยคาเคนปะ มั้ง ไอ้นี่อเบชาร์ก ชาร์กจิ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยแปลทีหลังให้ท่านผู้ชมไปแปลเอง ปุ๊บ ปุ๊บ คือมันจะกลายเป็นเบรเด ปุ๊บ แดแด ผมว่าไอ้ร่างนี้เท่นะเขาบอกว่ามันกินระเบิดได้ สายฟรีต้องชอบ แต่ก็แค่ใช้ความทนแค่นั้น อันนี้ผมว่าน่าจะแรงกว่าไอ้ตัวนี้นะ ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่กดผมจะใช้ฉลามตัวนี้ใช้เลเซอร์ยิงคุณ